วันนี้เราจะมาสอนวาดรูปแปดเหลี่ยมนะครับ โดยใช้ไม้ที อันนี้เป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเราสร้างแบบเราวาดกรอบไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็แปะสกอตเทปนะครับ ทั้งสี่ด้านของกระดาษ A4 เรียบร้อย อันนี้เราจะทำการสร้างนะครับ เป็นการสร้างเส้นโดยใช้ไม้ทีนะครับ ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง โดยให้เส้นทั้งสองเนี่ยตัดกันที่หน้ากระดาษนะครับ เป็นกึ่งกลางกระดาษพอดีเลย อันนี้เราก็จะกำหนดรัศมีนะครับ รัศมีของเราก็จะใช้ประมาณ 5 เซนติเมตรนะครับ อันนี้เราก็สร้างวงกลมนะครับ โดยวงเวียนนะครับ ที่เรากำหนดรัศมีไปเมื่อครู่นี้ อันนี้เราก็จะใช้เป็นไม้ทีนะครับ วางไว้หน้าเป็นในแนวนอน แล้วก็ใช้ไม้ฉากสามเหลี่ยมมุม 45 องศาครับ วาดรูปนะครับ แล้วก็ตีเส้นนะครับ ให้มันเกิดจุดตัด อันนี้เราทำทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็กลับไม้ฉากสามเหลี่ยมด้วย พอเราทำเสร็จนะครับ มันก็จะเกิดจุดตัดระหว่างวงกลมกับไม้สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เราก็จะจุดที่จุดตัดระหว่างวงกลมกับไม้สามเหลี่ยมที่เราวาดไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ ก็จะมี 8 มุมพอดีเลยนะครับ นี่เราก็จะขีดเส้นนะครับ เชื่อมจุดทุกจุดเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ พอเราเชื่อมจุดทุกจุดเสร็จเลยนะครับ เราก็จะลบขีดที่มันเกินออกมาจากรูปแปดเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้ว